เป็นหยังน้ำตาคือไหล ฮ้องไห้บ่เซา บ่เป็นหยังหลายอ้ายบ่ต้อง
ก็สวัสดีน้องๆที่เข้ามาดูทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาทำตามคำขอที่น้องบอก ว่าพี่สอนทำคลิปที่ซูมหน้าผู้หญิงหน่อยได้ไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาสอนทำนะคะ น้องขอมาตั้ง 5 วันแล้วพี่ก็ไม่ได้ทำสักที วันนี้ก็จะมาทำคลิปให้ดูค่ะ ขอไม่เลือกคลิปเดิมนะ เพราะว่าหาไม่เจอ น่าจะลบไปแล้ว เอาเป็นคลิปนี้ละกัน เริ่มจากหาฉากที่สำคัญที่สุด เช่นตอนที่เราเจอศัตรูก็ได้ เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราเลือก กดไปที่แถบวิดีโอ1ครั้ง เราเลื่อนไปทางขวามือสุด แล้วกดที่ตรงนี้คือการตัดภาพนิ่ง จากนั้นก็ทำการขยายภาพโดยการซูมไปที่ตัวละคร ก็ปรับได้ตามใจชอบเลยว่าจะซูมไปใกล้หรือไกลแค่ไหน เราก็ลองกดเล่นดูก่อนว่ามันได้ไหม ก็ถ้ารู้สึกว่าแถบภาพนิ่งมันสั้นไปก็ให้เรากดที่แถบวิดีโอตรงนี้ แล้วก็ลากไปทางขวา เพื่อปรับให้มันเล่นนานขึ้น วิธีที่2ก็ทำคล้ายๆกับแบบที่1ก็คือเลื่อนไปที่แถบวิดีโอ เสร็จแล้วก็กดตัด ก็ตัดแค่ช่วงสั้นๆ เว้นไว้สักประมาณ5วิ เสร็จแล้วก็กดตัดอีก1ครั้ง เสร็จแล้วก็กดเลือกตรงที่จะซูม เสร็จแล้วก็ทำการซูมเหมือนเดิม ก็ขยับได้ทุกมุมเลย จะขยับไปทางซ้ายทางขวา จะเลื่อนตรงไหนก็ได้ ปรับเลือกมุมให้มันเห็นชัดๆที่สุด โอเค เสร็จแล้วก็ลองกดเล่นดูเหมือนเดิม มันก็จะออกมาประมาณนี้ แต่มันอาจจะดูเร็วไปหน่อยก็สามารถปรับได้ให้มันช้าหรือเร็วมากขึ้น ให้กดไปที่ตรงนี้ เป็นการปรับ ถ้าเลื่อนไปทางซ้ายมันก็จะช้าลง ถ้าปรับไปทางขวามันก็จะเร็วขึ้น เราจะเลือกปรับไปที่ 0.5 ก็คือให้มันช้า แล้วก็ลองกดเล่นดูอีกครั้งหนึ่ง มันจะเห็นฉากนี้ว่ามันออกจะสโลว์นิดนึง จะทำให้เราเห็นตอนยิงศัตรูได้ชัดขึ้น ต่อมาก็คือเรื่องของสีภาพ ให้ปรับไปที่ จะมีรูปวงกลม 3 อันซ้อนกันอยู่ก็คือฟิลเตอร์ ให้กดเข้าไปเสร็จแล้วก็เลือกสีตามใจชอบได้เลย แต่สีที่พี่ใช้ก็คือสีรูปที่มีมือถือดอกกุหลาบอันแรก ก็คืออันนี้ ก็กดไปได้เลย เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูก ถ้าพูดติดๆขัดๆตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าพี่พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะ แต่ถ้าอยากให้สอนทำคลิปอีกก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยว่าจะให้พี่สอนทำคลิปแบบไหน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย